เมืองนอก วัตถุดิบอะไรก็จะไม่ครบนะคะ ก็จะทำเท่าที่เอ่อทำ เท่าที่วัตถุดิบมีอะค่ะ มะพร้าวมะพร้าวก็จะแก่เกินไปนะคะ มันก็ไม่ค่อยอร่อยอะค่ะค่ะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ น่ากินไหมคะ มีแป้งข้าวเหนียวอยู่อะค่ะ กลัวแป้งข้าวเหนียวหมดอายุนะคะ ก็เลยต้องรีบทำค่ะ เมื่อวานได้มะพร้าวมาลูกนึงนะคะ ราคาร้อยกว่าลีลาก็จะประมาณหนึ่งร้อยบาทไทยอะค่ะ น่ากินไหมคะทุกคน